วิธีการปักชำแก้วมังกรด้วยว่านหางจระเข้ให้เราทำการเฉือนที่ด้านโคนของแก้วมังกร โดยเฉือนให้เฉียงประมาณ 45 องศา ความยาวที่เฉือนออกก็ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ เฉือนออกทุกด้านเลยนะคะ จากนั้นนำว่านหางจระเข้มาตัดออกกะให้ยาวกว่ากิ่งพันธุ์เล็กน้อย แล้วนำกิ่งพันธุ์ด้านที่เราเฉือนไว้เสียบลงไปในว่านหางจระเข้ จากนั้นใช้นิ้วเราหรือไม้ทิ่มลงนำทางไปก่อน แล้วนำกิ่งพันธุ์ลงไปปักชำได้เลยค่ะ ดินที่ใช้เป็นดินร่วนปนทรายธรรมดาแก้วมังกรชอบที่สุดแล้วไม่ต้องผสมปุ๋ยใดๆลงไปนะคะ เสร็จแล้วใช้เชือกฟางผูกยึดไว้กับไม้ดามให้แน่นพอประมาณ ไม่ต้องรดน้ำเก็บไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ ประมาณ 1 เดือนรากก็งอกแล้วนะคะ ถ้าอากาศร้อนจัดให้เรารดน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ ว่านหางจระเข้มีความชุ่มชื้นสูงมากๆ และยังมีสารที่เป็นประโยชน์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ ซึ่งก็จะไปช่วยทำให้รากของกิ่งปักชำของเรางอกเร็วขึ้นมากๆนั่นเองค่ะ